Trial Bike บ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครั้งนี้กลับมาในรอบ battle เมื่อกี้เห็นของพี่หนุ่มเขาหรือยัง
ครับ
เขามีการโชว์หวาดสงหวาดเสียวเอาลูกมาโชว์
อืม
เรามีลูกยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่คลอด
อ๋อ ยังไม่มี
ยังโสดยังโสดครับ
ไงยังเห็นอยู่
นี่แหละ
ถ้าไม่มีเมียสนใจอยากจะมีผัวไหมคะ
นานๆทีได้ลองของแปลกก็ดีเหมือนกันนะ
อุ้ยอย่าพูดแล้วไม่เอาจริงนะเนี่ย
คืออุ้ย ต้องบอกงี้ครับ รอบนี้เนี่ย ผมไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ
อ่ะ
เอาน้องมาอีกสองคน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
นี่เลิกเลิกยามมาเนี่ย
เอ้ย hello good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะ
วันนี้ชื่อน้องรักครับผมน้องรักครับ
น้องรัก
น้องรัก
ครับ แล้วก็
อ่า
มันจะแอบหลังเพื่อนทำไมอ่ะ
ไม่แอบไม่ได้ตำรวจตำรวจตามตัวอยู่
ชื่อน้องเบียร์ครับ
ชื่ออะไรนะ
เบียร์ครับเบียร์
ชื่อน้องเบียร์ครับผม
เบียร์เบียร์ไม่มีแม้แต่กระทั่งแรงจะพูด
เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับผม
อะยังไงอ่ะ
อ๋อยังไงคะ
เดี๋ยวโชว์หน่อยดีกว่า
เออ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยี
เดี๋ยวจะให้เด๋ยวจะหาว่าน้องผมเนี่ยธรรมดา
เออ
ขี้อายน้องเขาแค่ขี้
อะยังไงโชว์อะไรดี
เออ
อาย
จัดไปน้องหนึ่ง combo อ้าวกูอ่ะแป๊บนึงครับ
เขาอายอยู่
อ่ะ อีเบียตื่นหรือยังมึง
โอเค จูนจูนก่อนจูนก่อน
เออ
อ้าวสามสี่หนึ่ง combo ลูก
โอ้ยเฮ้ย ตอนโชว์นะตอนโชว์มันเหมือนอีกคนนึงอะแต่พอมันโชว์เสร็จ
เออ
อยู่อย่างเงี้ยเออหมดแรงอ่ะคือแรงไปไหนหมดอ่ะ
เบียร์ลอยได้
สองคนนี้อ่าเขาเป็นนักกีฬา free running ครับ
ฟรีรันนิ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
จริง
อันนี้คือนักกีฬาเหรอครับ
อ่ะ
ไม่คือ
คือยังไงล่ะ
ต้องอธิบายว่า
ตอน
free running เนี่ยเวลาซ้อมเขาอาจจะมีผิดพลาด
อ่า
หัวกระทงกระแทก
อะไร
free running
บ้างอะไรเงี้ย
กันบ้าง
แบบที่เราเคยเห็นแบบว่าจอนนี่
อ๋อมันเลยกระทบกระเทือน
อนันต์อันวา
กระโดดข้ามตึกอ่าถูกต้องใช่ครับนี่สายเดียวกัน
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ได้สองคนมาแล้วพิเศษยังไง
โอเค ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ อ่าโชว์ชุดนี้มันเป็นโชว์ที่ยังไม่เคยมีโชว์ชุดไหนหรือใครก็แล้วแต่ทำมาก่อน มันเป็นการอ่าเรียกรวมความเสียวของ
ค่ะ
trial bike
อ่า
การ control การทรงตัวการเล่นกับอุปกรณ์ที่เล็กขึ้น แคบขึ้น
อืม
หวาดเสียวขึ้น พร้อมกับ เอาความสามารถของ free running เอามาบวกหรือ battle กัน
อ่า
อ๋อ
ทำให้มันเกิดอ่าเขาเรียกโชว์ที่ เกิดอรรถรสเป็นทวีคูณ
อ่า
อ่
อ่า
อยากดูแล้ว
า
โอ้ยพูดขนาดนี้
สอง สองคือ ความเสียวตรงนี้เนี่ยมันแลกกันด้วยชีวิต
เฮ้ย
เฮ้ย
ชีวิตเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าอาจจะมี
ก็คือปกติมีห้าคนตายไปสอง
เพราะว่าเพราะว่าถ้าคนใดคนหนึ่งพลาด นั่นหมายถึงอีกคนหนึ่งถึงกับต้องเสียเลือดเลยทีเดียว
จริงเหรอคะ
อ๋อนั่นคือต้องไปเป็นทีม
ถูกต้อง ต้องไปเป็นทีมแล้วต้องเชื่อใจกันต้องเชื่อใจกันด้วย
ต้องสามัคคีกัน
โอ้โหแล้ว
ไว้ใจซึ่งกันและกัน
เราเรา
เชื่อกัน
แบบนี้จะเชื่อได้เหรอคะ
เออ สภาพเนี้ย
เนี่ยพี่หอมดู
แม่เห็นน้องเบียร์เขาเงียบๆรัศมีแขเลยแกล้งอำใหญ่เลยครับ จริงๆแล้วน้องเขาตั้งใจจะเก็บแรงไว้โชว์ครับ
ฟังคอนเซปต์แล้วน่าสนใจมากมีการเอา
ครับ
free running มาผสมผสานและที่สำคัญหวาดเสียวไม่หวาดเสียวเขาบอกอันตรายถึงแบบเลือดตกยางออกกันได้เลยทีเดียว
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วไปดูโชว์จากจักรยาน Trial Bike ค่ะ
ครับผม
จักรยาน Trial Bike จะโชว์ลีลาผาดโผนโดนใจอย่างที่คุยไว้หรือไม่
จักรยาน Trial Bike ค่ะ
ครับผม
Battle โชว์จักรยาน Trial Bike รอบนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นโชว์ที่ต้องอาศัยทั้งทักษะความสามารถของบอย กับสองหนุ่ม free runner ในการแสดงโชว์ร่วมกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดพลาด นั่นย่อมจะส่งผลต่อโชว์อย่างแน่นอน ท่านี้ถือเป็นท่าพื้นฐานครับ โดยใช้จักรยานกระโดดขึ้นไปบนที่สูงที่มีความต่างระดับ แต่ที่ยากก็เห็นจะเป็นการหมุนกลับตัวกลางอากาศบนพื้นที่ที่จำกัด ท่านี้เลยครับ โอ้โห บอยทำได้สวยงามไม่มีข้อผิดพลาดครับ มาดูกันต่อครับว่าพวกเขาจะผสมผสานโชว์กันต่ออย่างไร
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
จากเดิมที่กระโดดข้ามอุปกรณ์ รอบนี้เปลี่ยนมาเป็นสองหนุ่ม free runner แทน เพื่อเพิ่มดีกรีความหวาดเสียวขึ้นไปอีก ถ้าหมุนกลับตัวทำได้สวยงามครับ โชว์ต่อไปคุณผู้ชมห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ ต้องบอกว่าโชว์นี้สุดยอดไปเลยครับ แล้วโชว์จักรยาน Trial Bike ก็จบลงอย่างสวยงาม
เดี๋ยวขออนุญาตถามก๊อฟไม้ข้างหลังหน่อยได้ไหม
ครับผม
ตอนที่เราฝึกซ้อมไม่กลัวพลาดไม่กลัวอะไรบ้างเหรอคะ
กลัวครับแต่ต้องทำครับ
พี่บังคับ
คุณถูกบังคับ
ทำไมทำไมต้องทำ
ถูกบังคับยังไง
ก็เอาใจแลกใจอ่ะพี่
เอาใจแล้ว
ใช้ได้อะ
เรียงร้อยการโชว์เนี่ยใครเป็นคนสร้างจินตนาการ
ผมเป็นคนเรียงตั้งแต่แรกครับ
ไปดูจากหนังจากอะไรมาก่อนไหม
ไม่ได้ดูครับ เพราะว่าอ่าตรงนี้เนี่ยผมผมค่อยๆเรียงจากอ่าเขาเรียกว่า skill เริ่มต้นของ free running ก่อนว่า free running เนี่ยความน่าตื่นเต้นมันอยู่ตรงไหนสองคือเอา skill เริ่มต้นของ Trial Bike เข้ามาต่อก่อนว่า Trial Bike ก่อนที่คุณจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้เนี่ยคุณต้องดูจากอะไรก่อนเพราะหลังจากนั้นก็ค่อยๆใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมาถึงตรง peak ที่ว่า เล่นกับของเสร็จมา move เล่นกับคนอ่าเล่นกับคนนอนอยู่กับที่กลายมาเป็นเล่นกับคนเคลื่อนที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในชุดที่ผมเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าชุดชื่อโชว์นะครับเขาเรียกว่า signature คือมีเฉพาะทีมผมเท่านั้นหนึ่งเดียวในโลก ที่เล่น
โอเคหมอดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ชอบในการเรียงร้อยที่พี่พูดมามันก็คือการเรียงร้อยที่ทำให้คนดูเข้าไปมีส่วนร่วมในโชว์
ครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะดูอะไรที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่มากขึ้นอย่างที่ที่บอกเนี่ยก็คือความตื่นเต้น
ครับใช่ครับ
ที่มันที่มันใส่ลงไปก็รู้สึกว่า
ค่อยๆบิ้วไปเรื่อย
เราก็ต้องดูจนจบโชว์อ่ะไม่มีช่วงไหนที่ทำให้เราละสายตาได้
ๆใช่ครับ
อืม
มันจะมีช่วงที่ช่วงแรกๆที่อาจจะ warm ไม่ดีหรืออะไรก็ตามที่ที่ทำให้เกิด
เห็นความผิดพลาด
dead air ในโชว์ด้วยความที่
อ่า
free running เป็นอะไรที่เร็ว
ครับ
แต่ Trial Bike
มันต้องตั้งหลัก
มันต้องตั้งหลัก
ต้องใช้สมาธิ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันก็เลยเป็น beat คนละ beat กัน
ครับครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโชว์มันอาจจะไม่ไม่ราบรื่น
ครับผม
แต่เข้าใจได้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่หลังจากนั้นทำได้ดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะพี่บอยกลุ่มโชว์กลุ่มผาดโผนนั้นกรรมการมีความคิดเห็นยังไงบ้างอนุขาภาพรวมวันนี้กลุ่มผาดโผนเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำได้ดีทั้งสี่ทีม แล้วก็เป็นงานที่ท้าทายและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ทั้งสี่โชว์ แล้วก็ทำการบ้านมาดีมาก
พี่เฟิร์นวันนี้ภาพรวมแต่ละคนแต่ละทีมเป็นไงบ้าง
ภาพรวมดีค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก ๆ ที่เราให้ทุกท่านไปสี่ดาว แล้วเราได้เห็นสิ่งที่พัฒนากลับมาในวันนี้เนี่ยมันมันมันชื่นใจว่า แต่ละทีมแต่ละทีมแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆ ในการที่จะไปคิดค้นหรือไปทำให้มันดีขึ้นน่ะ แต่ก็สามารถทำออกมาได้ดีทุก ๆ ทีม ก็ก็ดีใจที่ได้ดูดูโชว์ดีๆในวันนี้ค่ะ
ค่ะอ่ะพี่ก้องล่ะคะ
ทั้งสี่ทีมนะครับมีทั้งที่เป็นมืออาชีพทำงานเป็นหลักเลยแล้วก็เป็นพวกที่มีความสุขกับการเล่นใจรักทุกคนทำการบ้านได้ดีมากแล้วก็ขออนุญาตโดยส่วนตัวขอบคุณในสปิริตที่มาในวันนี้มากๆนะครับสำหรับ
ขอบคุณมากครับ
ทุกทีมนั่นแหละ ขอบคุณมากที่ให้ให้เกียรติรายการเราท้าพิสูจน์รีเทิร์นแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือการตัดสินเป็นการตัดสินณวันนี้เท่านั้นเองไม่ใช่ว่าใครดีกว่าหรือใครไม่ดีมากกว่ากันแต่ว่าณวันนี้คนที่อาจจะมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดก็คงจะได้เป็นคนที่เป็นตัวแทนของกลุ่มผาดโผนของเราไปแข่งกับกลุ่มอื่นๆ
ครับ
เชื่อว่าทุกคนชอบกีฬาผาดโผนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ลุ้นต่อไปให้ตัวแทนของกลุ่มผาดโผนเราไปชนะกลุ่มอื่นๆเขาแล้วกันครับ
และกลุ่มผาดโผนนะคะโชว์ที่ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดที่จะให้ผ่านเข้าไปสู่รอบ final ได้แก่ทีม
มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า ทีมใดจะเป็นตัวแทนของกลุ่มผาดโผนเข้าไปชิงชัยในรอบ final show
ผมเลือกของผม ผมถามเฟิร์นว่าเลือกใคร ถามคุณหมอ ว่าเลือกใคร ทั้งสามคนเลือก ทีมเดียวกัน แล้วเหตุผลเหมือนกันเป๊ะ จักรยาน trial bike
นั่นเขาดีใจหรือยังครับ
คนบ้าอะไรอายแม้กระทั่งจะขอบคุณอะ
เราไม่สงสัยในความสามารถของทั้งสี่ทีม แต่การเรียงร้อยการนำเสนอเนี่ย trial bike สุดยอดครับ ดูเพลิน แล้วก็เป็นระดับเป็นขั้นตอนค่อยๆขยับทีละ step จากช้าไปหาเร็วแล้วก็จบสวยงามมาก
อ่ะแล้ววันนี้ขอแสดงความยินดีกับ Trial Boy ผ่านเข้าสู่รอบ final ค่ะ และขอบคุณทุกๆโชว์ในวันนี้มากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ ที เจ็ด มนุษย์จักรยาน Trial Bike เป็นสุดยอดมนุษย์ท้าพิสูจน์ซีซั่นสาม กดไลค์รูปนี้ใน Facebook ท้าพิสูจน์รีเทิร์น
ถ้าอยากให้พวกผมนะครับได้เป็นสุดยอด มนุษย์ท้าพิสูจน์รีเทิร์นปี สองพันสิบเจ็ด ร่วมกันเชียร์นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ